คือผมน่ะได้เห็นตัวเองจริงๆก็ต่อเมื่อเราได้ทำงบการเงินก็อยากจะชวนพี่ๆทำงบการเงินเหมือนกันต่อให้แบบไม่มีหนี้เราก็ควรทำอยู่แล้วนะครับเราจะได้รู้เลยว่าตอนนี้งบการเงินเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างเรามีทรัพย์สินอะไรบ้างนะครับเรามีรายรับยังไงบ้างรายรับมันมีอยู่สองทางนะครับรายรับที่มาจาก งานที่แบบเราต้องทำงานถึงจะได้ขายของถึงจะได้เปิดร้านถึงจะได้เงินอีกช่องทางหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า passive income หรือว่ารายได้จากทรัพย์สินถ้าสมมุติ เอาง่ายๆเลยพวกพี่มีมีคอนโดหรือว่ามีห้องเช่าน่ะสักคนละสิบห้องปล่อยเช่าเดือนละ สี่พัน อย่างเงี้ย สามพัน อย่างเงี้ยก็ได้เงินเดือนละ สามหมื่น สี่หมื่น โดยที่เราเราไม่ต้องทำอะไรเลยเพียงแค่ดูแลทรัพย์สินของเราแล้วให้ทรัพย์สินของเราทำเงินให้มานั่นแหละเป้าหมายชีวิตของเราก็คือควรตั้งว่าอย่างน้อยควรที่จะมี รายได้จากทรัพย์สินน่ะให้มันมากกว่ารายจ่ายซึ่ง รายจ่ายทุกคนก็ไม่เท่ากัน มันไม่เหมือนกันมันไม่เท่ากันอยู่แล้วค่าอยู่ค่ากินค่าเดินทางถ้ามีครอบครัวให้ลูกให้หลานก็ว่าไปนะครับซึ่งงบการเงินนี่แหละจะทำให้เราให้เราเห็นช่องทางว่าอ๋อตอนนี้คือตอนเนี้ยเราอยู่ในสถานะมีแบบแบบนี้นะเราจะไปที่ไหนต่อเราจะยังไงจะลดอะไรบ้างจะเพิ่มอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ออมเงินคือผมน่ะ เป็นหนี้แล้วก็มีเงินเท่าไหร่คือใช้หนี้หมด แล้วก็มีมุมมองอย่างหนึ่งกับการเงินที่ไม่ดีก็คือว่าเรามีเงินน้อยเราก็ใช้หมด เรามีเงินมากเราก็ใช้หมด เราทำงานอสังหาเราเป็นเอเจนต์อะรายได้คือหลายหมื่นแต่คือมันหมดเลยมันหมดจริงๆนะครับเพราะว่าเราไปจ่ายหนี้เรารู้สึกว่ามีเงินเท่าไหร่คือเราต้องใช้หมดอะ แล้วก็ไม่มีเงินเก็บแล้วเราก็คาดหวังว่า รอถูกหวยแล้วกันรอแบบถูกลอตเตอรี่แล้วกันพอจะมีเงินก้อนแล้วก็ให้เก็บหรือว่ารอแบบให้มีโอกาสได้ทำธุรกิจอะไรบางอย่างหรือว่าได้ทำงานอะไรบางอย่างขึ้นมา แล้วมันจะได้เงินมาเยอะๆตรงนั้นแหละแต่ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันมีโอกาสเป็นไปได้แต่คือ มันแทบไม่เป็นไปได้เลยก็เลยเราก็เลยต้องแบบไม่ได้คิดแบบนี้ไม่ได้เราต้องตัดเก็บก่อนโชคดีที่แบบแฟนแฟนแบบพาเก็บตังค์นะครับคือเขาเหมือนกับว่า เราก็ไม่อยากทำแหละแต่คือเขาแบบบอกให้เราเก็บเราก็เก็บเริ่มจากเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเก็บจริงๆคือเริ่มเก็บวันละยี่สิบบาท วันละยี่สิบบาทอ่ะได้เงินคือเดือนละหกร้อยบาท มันไม่ได้เยอะเลยนะแล้วเก็บแล้วการเก็บเงินนี่คือไม่ได้ทำให้ใครรวย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้จากการออมเงินก็คือ นิสัยของการออมเงินเพราะว่าที่ผ่านมาเราได้เงินมาเงินมันออกไปหมดเหมือนอารมณ์แบบสามล้อถูกหวยนะต่อให้มีเงินมากเท่าไหร่ เงินมันก็จะหมดมันจะมีทางไปแหละมันจะมีเหตุผลของมันไปแต่คือพอสุดท้ายแล้ว เราเปลี่ยนแนวความคิดอ่ะเก็บเงินก่อนวันละยี่สิบบาทพอนิสัยการเก็บเงินเราเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอ่ะต่อให้เรามีเงินบางทีเราเก็บเงินได้วันละพันสองพันแล้วแต่ว่าเราไปปิดเคสคอนโดปิดเคสบ้านเนี่ยมาได้มากเท่าไหร่แต่เราไม่ได้เอาเงินก้อนนั้นอ่ะมาใช้เลย จนสุดท้ายก็คือผมทำอย่างเงี้ยใช้เวลาหนึ่งปีแต่คือเก็บเงินนะเงินผมก็หมด คือแต่ละเดือนนี่คือเงินหมดไม่เหลือแต่พอผ่านไปสักกลางปีเดือนที่แปดเดือนที่สิบสองเนี่ยพอหันหลังกลับไปนะเงินเราหมดแต่เรายังมีเงินเก็บอยู่ข้างหลัง แต่ถ้าเป็นแต่ก่อนคือเงินหมดไม่มี ไม่เหลือแล้วอีกช่องทางหนึ่งก็คือเราต้องเพิ่มรายได้ คือทำอะไรก็ได้นะครับที่แบบเราเก่งบางคนอาจจะขายของเก่งขายของออนไลน์หรือ จะเป็นเอเจนต์ก็ได้เพราะเอเจนต์นายหน้าอย่างพวกผมคือมันไม่มีต้นทุนอะไรอยู่แล้วนะครับบางคนก็คือเป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ยแต่สามารถทำเอเจนต์มีรายได้เพิ่มแบบเดือนละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นถ้าแบบตั้งใจจริงๆน่ะทำได้เลย